ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลิเวอร์พูลไทย เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารทีมลิเวอร์พูลของเราเช่นเคย ผมไม่มีเป้าหมายส่วนตัวแต่ขอทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมดาร์วิน นูนเญซ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไอ้หนุ่มผมยาวมาดเซอร์ของเราดาร์วิน นูนเญซ น่าจะคลายความกดดันไปพอสมควรแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลพร้อมมีส่วนสำคัญในการนำหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง คว้าโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จ นูนเยสซึ่งย้ายจากเบนฟิก้านะครับมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ของเราด้วยค่าตัวมหาศาล เป็นสถิติระดับสโมสรเลยทีเดียว โดยเขาถูกจับจ้องอย่างมากจากแฟนบอลและสื่อโซเชียลนะครับ ซึ่งบางรายถึงขนานนามว่าเป็น New Andy Carroll ทั้งๆที่ยังไม่เห็นผลงานของเขากับทัพลิเวอร์พูลอย่างจริงจังด้วยซ้ำ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้หัวหอกอุรุกวัยนะครับ ต้องแบกรับแรงกดดันอย่างมาก และทำให้เขาไม่สามารถผลิตผลงานชั้นยอดเหมือนที่เล่นให้กับทีมจากโปรตุเกสในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ผ่านมานะครับ แม้จะซัดไปถึง สี่ ประตูในเกมอุ่นกับแอลแบร์ไลซิกนะครับ แต่ก็ยังโดนปรามาสผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็พวกเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ อย่าไปสนใจอะไรมากไอ้น้องนูนเยสตั้งใจเล่นให้เต็มที่ สุดท้ายการลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เกมคอมมูนิตี้ชิลด์ก็เป็นดาร์วิน นูนเยสนะครับที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลของเราได้จุดโทษ และยังมงประตูตอกฝาโลงอีกด้วยทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มเพลาๆลง แต่กระนั้นนะครับดาร์วิน นูนเยสยังจะต้องเจอบทพิสูจน์อะไรต่างๆอีกมากมายนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่กำลังจะเปิดฉากในวันนี้นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันได้เลย มาดูบทสัมภาษณ์ของดาร์วิน นูนเยสกันนะครับ ดาร์วินคุณรู้สึกยังไงกับสัปดาห์แรกที่ลิเวอร์พูล ดาร์วินตอบว่ามีหลายๆอย่างมันยอดเยี่ยมเอามากๆผมรู้สึกประหม่านิดหน่อยในตอนแรกเพราะทุกอย่างมันใหม่หมดในช่วงแรกมันก็คล้ายๆกับตอนที่คุณออกจากโรงเรียนแห่งหนึ่งไปโรงเรียนใหม่พร้อมกับได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆทั้งหมดแต่หลังจากช่วงวันแรกๆผ่านไปผมเริ่มรู้สึกผ่อนคลายกับเพื่อนใหม่ของผมพวกเขาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเพราะเมื่อคุณเป็นคนเข้ามาใหม่คุณจะรู้สึกประหม่านิดหน่อยยิ่งไปกว่านั้นคุณยังไม่รู้ภาษาด้วยคุณต้องสื่อสารแต่คุณทำไม่ได้คุณต้องพยายามทำความเข้าใจแต่คุณไม่เข้าใจอะไรเลยตอนที่พวกเขาคุยกันจากนั้นเจมส์มิลเนอร์มาคุยภาษาสเปนิชเดียโก อากันตาลาและนักเตะชาวบราซิเลียนรวมทั้งหลุยส์ ดิอาซซึ่งเพิ่งย้ายมาใหม่ไม่นานก่อนหน้าผมดังนั้นผมก็เริ่มรู้สึกดีมากๆและผ่อนคลายสุดๆแน่นอนว่าผมไม่ได้รู้สึกประหม่าเหมือนกับช่วง สองสาม วันแรกแล้ว สมาชิกในทีมคนไหนที่ช่วยให้คุณปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว นูนเยสตอบว่า โรเบโต ฟิมิโน ฟาบินโญ ลุยดิอาซ และฟาบิโอ ซึ่งเพิ่งย้ายมาใหม่เมื่อเร็วๆนี้ จากนั้นเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วย พวกเขาทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้าน ผมไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาอังกฤษ แต่บอกจากใจเราสามารถสื่อสารเข้าใจกันด้วยภาษามือ ชาวอเมริกาใต้ช่วยผมเยอะมากในเวลานั้น ตอนที่ต้องรวมตัวกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ แต่มันก็เป็นไปด้วยดี แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะเป็นกลุ่มคนที่ผมมักจะอยู่ด้วยมากที่สุด เพราะทำให้ผมสามารถสนทนาได้คล่องขึ้น ตอนนี้ผมยังไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษกับคุณได้มากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมจะพยายามเรียนภาษาอังกฤษ และต้องสื่อสารด้วยการพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนร่วมทีม ผมต้องเรียนภาษาอังกฤษเพราะมันสำคัญมากในทุกๆเรื่อง เมื่อผมได้เรียนรู้ภาษามากขึ้น ผมก็สามารถพูดคุยทุกคนเป็นภาษาอังกฤษได้ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ถามต่อว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งในแคมป์ฝึกซ้อมที่ออสเตรีย มันมีประโยชน์มากแค่ไหนที่จะสามารถเรียนรู้จากการเล่นเป็นทีม แต่ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของคุณ ดาวิด นุนเยสตอบว่าใช่ครับ ผมอยู่ที่ออสเตรียประมาณ เจ็ด หรือ แปด วันถ้าผมจำไม่ผิดนะ และมันเยี่ยมมากๆ เพราะที่นั่นเป็นที่ที่ผมได้คุ้นเคยกับการฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้น และได้สร้างความเข้าใจที่ยอดเยี่ยมร่วมกับนักเตะทุกๆคนด้วย ยกตัวอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเล่นในแนวรุกด้วย และคนอื่นๆที่เล่นกองกลางอย่างฟาบินโญและเฮนโด จอร์แดน แฮนเดอร์สันนั่นเอง โดยเฮนโดพยายามใช้เวลาในการพูดคุยกับผมเยอะมาก ติอาโกช่วยผมเยอะมากตอนที่ผมย้ายมาใหม่ๆ เขามักจะส่งต่อคำแนะนำของผู้จัดการทีม ตอนที่เราซ้อมวิ่งดริลและออกกำลังกาย ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ผมมักจะไปยืนข้างติอาโกหรือนักเตะชาวบราซิเลียน แล้วก็ถามพวกเขาถึงสิ่งที่เราต้องทำ จากนั้นพวกเขาก็จะอธิบายให้ผมฟัง แน่นอนว่าในช่วงปรีซีซั่นมีประโยชน์ในการช่วยให้ผมรู้จักเพื่อนร่วมทีม เมื่อเวลาผ่านไป ผมรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ผมมีความสงบและผ่อนคลาย รวมทั้งมั่นใจมากยิ่งขึ้น ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ถามต่ออีกว่า ภาพที่คุณจับปลาตัวใหญ่ที่ออสเตรียหลังจากไปตกปลากับเพื่อนๆ ถามจริงๆ คุณเป็นคนตกปลาตัวนั้นเองหรือเปล่า ดาวิด นุนเยสตอบว่าบอกตามตรงนะ คอสตาซิมิกาสเป็นคนตกปลาตัวนั้นได้ มันหนักราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ และมันใหญ่มากสำหรับคนคนหนึ่งที่จะแบกไว้เพียงคนเดียว เรามีภาพที่พิสูจน์เรื่องนี้ เพราะพวกเราทุกคนอุ้มปลาตัวนั้น พอถึงตาผม ผมก็อุ้มปลาแล้วก็ถ่ายภาพ จากนั้นอลิซงเบเกอร์ก็อุ้มปลาแล้วก็ถ่ายภาพทุกๆคน ทุกๆคนได้ถ่ายภาพ แต่คอสตาสคือตัวจริงที่สามารถตกปลาตัวนั้นได้ ทางลิเวอร์พูล เอฟ ซี ถามต่ออีกว่า คุณมีความสุขมากแค่ไหนที่ยิงประตูแรกในเกมกับแอร์เบไลป์ซิก ดาวิน นูนเยสตอบ ผมมีความสุขมากๆ เพราะผมไม่ได้คาดหวังว่าจะยิงได้ สี่ ประตู หลังจากที่ซาร่าให้ผมยิงจุดโทษ เขาสุดยอดมากๆ มันเป็นการแสดงท่าทีที่เยี่ยมจริงๆ ผมขอมอบประตูแรกให้กับเขา เพราะเขาเป็นคนมอบบอลให้ผมยิงจุดโทษ ผมรู้สึกมั่นใจ ผมคว้าบอลมาและจัดการยิงเข้าไป จากนั้นก็ทำได้อีก สาม ประตู ซึ่งมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เราสู้กับทีมที่เก่ง ซึ่งมันเป็นเกมที่ยากลำบาก โชคดีที่ผมยิงได้ สี่ ประตู และผมกลับไปที่โรงแรมด้วยความรู้สึกพอใจและมีความสุขมากๆ เมื่อเพื่อนร่วมทีมเข้ามาแสดงความยินดีกับผม ตอนนั้นผมรู้สึกภูมิใจและพอใจกับตัวเองมาก ทันทีที่จบเกมคนแรกที่คิดถึงก็คือลูกชายกับแฟนผม ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ถามต่ออีกว่า คุณทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์คุณมีความสุขมากแค่ไหนกับประสบการณ์นี้ ดาร์วิน นูนเญซตอบว่าตอนที่บอลเข้าประตูผมไม่รู้ว่าจะฉลองยังไง ผมก็เลยถอดเสื้อและเริ่มฉลองด้วยการปลดปล่อยอะดรีนาลีนรวมถึงความบ้าคลั่งออกมา ผมมีความสุขมากๆในตอนนั้น ผมขออุทิศประตูให้กับภรรยาและลูกชายของผม ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ถามต่ออีกว่ามีอะไรผ่านเข้ามาในหัวของคุณตอนที่คุณวิ่งฉลองประตู ผมพูดกับตัวเองว่ามันเยี่ยมมากแค่ไหนที่ได้สู้กับซิตี้และยิงประตูแรกของคุณในเกมนี้ มีความคิดมากมายวิ่งเข้าในหัวของผมในช่วงเวลาแบบนั้น ประตูแรกกับการสู้กับยอดทีมในเกมใหญ่ ผมไม่รู้ว่าจะฉลองยังไง ดังนั้นผมแค่คิดว่าผมขอถอดเสื้อ และฉลองมันอย่างเมามัน เพราะมันเป็นประตูสำคัญในเกมใหญ่สำหรับอาชีพของผม และผมมั่นใจว่าผมจะจดจำสิ่งนี้จนวันตาย ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ถามต่อ การฉลองต่อหน้าแฟนบอลใหม่ของคุณเป็นยังไง คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณยิงประตูได้ในสุดสัปดาห์นี้ คุณต้องไม่ถอดเสื้อ <laughs> ดาร์วิน นูนเญซก็ได้ตอบว่า ไม่ทำหรอก ผมใจเย็นและนิ่งมากยิ่งขึ้น ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะฉลองยังไง ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านั่นแหละ อะดรีนาลีนมันทำให้ผมถอดเสื้อออกมา ตอนนี้ผมอยากขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูล เพราะตอนที่ผมเริ่มวอร์มอัพร่างกาย พวกเขาจะตะโกนเรียกชื่อผม นูนเยส นูนเยส และมันทำให้ผมขนลุกเลยทีเดียว พวกเขาร้องเพลงชื่อของผมระหว่างเกมด้วย นั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเตะ เพราะมันจะทำให้พวกเรารู้สึกสงบและมั่นใจมากยิ่งขึ้นเมื่อได้ลงสนาม ดังนั้นต้องขอบคุณพวกเขาทุกคนอีกครั้งว่า เพราะพวกเขามันจึงทำให้ผมรู้สึกดีจริงๆ มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นกับการเริ่มต้นชีวิตในเกมพรีเมียร์ลีกพบฟูแล่มในวันเสาร์นี้ ดาร์วินตอบว่า สิ่งแรกเรายังต้องฝึกซ้อมหนักในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ และเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมนี้ ผมพูดตลอดว่ามันไม่ใช่เกมง่ายๆ และพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการแข่งขันเข้มข้น ซึ่งเต็มไปด้วยทีมชั้นยอด ทุกๆเกมมันท้าทาย และคุณต้องเดินทางไปที่นั่นพร้อมกับเต็มไปด้วยแรงปรารถนาตั้งแต่นาทีแรกที่จะพยายามเอาชนะในเกมนี้ให้ได้ หลายๆอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คุณมีสิทธิ์เสียประตู และไม่ว่าคุณจะพยายามยังไง ขณะที่อีกทีมตั้งรับได้ดี และคุณพบว่าสามแต้มหลุดลอยไปนั้น นั่นจะเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังจริงๆแน่นอน ถ้าคุณพยายามอย่างหนักและสิ่งต่างๆไม่ได้ผลในเกมนั้น มันอาจจะเป็นเพราะคุณโชคร้ายก็ได้ มันจะเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและเต็มไปด้วยการแข่งขัน เราต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะเรามีทั้งเกมลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งคุณต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ในฐานะนักเตะ เราต้องมั่นใจว่าเราอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดทั้งร่างกายและจิตใจ เป้าหมายส่วนตัวของคุณในฤดูกาลนี้คืออะไร บอกตามตรงผมไม่เคยตั้งเป้าหมายส่วนตัวเลย แน่นอนว่ามันคงเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมและน่ายินดีมากๆ ถ้ายิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง และผมก็ยิงประตูได้แล้ว แต่ไม่เลย ผมไม่เคยกำหนดตัวเลขแน่นอน ตอนนี้เป้าหมายของผมก็คือพยายามทำหลายๆสิ่งให้ดีที่สุดเพื่อตัวผม และทุ่มเททุกอย่างที่ผมมีเพื่อทีม รวมทั้งเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย เมื่อจบฤดูกาลเราจะได้ชูโทรฟี่แชมป์ นั่นเป็นสิ่งที่ผมและทุกๆคนที่ลิเวอร์พูลต้องการ ขอขอบคุณบทความจาก SIAM Sport นะครับ จากคุณทอมเม้ง และพบกับการอัปเดตข่าวสารลิเวอร์พูลได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ